พี่ว่าผ่านไปอันนี้คือพี่อยู่
มันมีติดข้างในปะหรือว่าไง
ข้างในไหนในตัวเหรอ
แบบในตัว
ในตัวไม่มีในตัวไม่มีในตัวไม่มี อยู่นี้อยู่นี้อยู่นี้นี่นะอยู่นี้นะอยู่นี้นะอยู่นี้นะถ้าพร้อมแล้วจับเวลานะคะ3 2 1เริ่มค่ะมา มา
จักรจี
โอ๊ยทำไมถึงรู้ว่า ทำไมถึงรู้ว่า
ไม่ได้มองเลย
จะเล่นเลย
เนี่ยมันพยายามขัดขวางอ่ะ อย่าขัดขวางนี่
ยังไงยังไง
หืม
คุณแล้วเต็มไม้เต็มมือหมดแล้วอ่ะแล้วดูหมั่นเคี้ยวเลยนะ ไปถึงไหนแล้วไปถึงไหนระวังพ่อ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม แกต้องเอามือลูบๆไปเรื่อยหรือเปล่าให้มันดูแบบตรงไหนมันแบบนั่นไงเห็นไหม หุยแต่ว่าบอลได้เยอะมากนะ ตอนนี้1 นาที 17 วิแล้วนะคะอ๋อไม่ใช่50 วิแล้วนะคะ จะได้หมดหรือเปล่าเนี่ย ไล่ไปเรื่อยไล่ไปเรื่อย
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นได้ยินเสียงแกะ
แกะอะไรใครแกะ
ไม่ได้แก่ไม่ได้แก่ เสียไปแค่คือเสียแค่ทางกระดุมเขาขาด
อยากให้พี่หรือเปล่า อยากให้พี่ปะเนี่ย
คือตอนนี้พูดตรงนะไม่เหมือนคู่จิ้นเหมือนตมตรวจคนเข้าเมือง นะคะเหมือนรู้สึกว่าเอ๊ะมีของเถื่อนหรือเปล่า
เห็นภาพอีก
เหมือนมีน้ำหอมหนีภาษีหรือเปล่านะคะตอนนี้นะคะ ระวังระวังระวัง
ลึกไปหน่อยลึกไปหน่อย
ระวังระวัง อยู่บนเสื้ออยู่บนเสื้ออยู่บนเสื้อเยอะกว่า ไม่แล้วกล้องซูมพอดี ไอ้วะ อยู่บนเสื้อเยอะกว่าบนเสื้อเยอะกว่าอยู่บนเสื้อเยอะกว่า
ตอนเปิดเพลงมาแบบ
เพลงไม่บิ้วขนาดนี้นะคะเพลงนะคะ
มันไม่มีแล้วตรงไหนตรงเนี้ย
เหลืออีกกี่วินะคะ20 วิค่ะ10 วิค่ะ และ4 3 2 1หมดเวลาค่ะ โอเคหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว